อาจารย์ครับ
อืม
คือองคุลิมาล บรรลุพระอรหันต์หรือเปล่าครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองแล้วองคุลิมาลฆ่าคนจำนวนเยอะ แล้วจะบรรลุอรหันต์ได้ยังไงครับ
จริงๆพวกเราก็ที่เป็นอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็ฆ่าคนมาแล้วมากมาย ทำปาณาติบาตมาแล้วมากมายกระทำความผิดมาแล้วมากมาย แล้วทำไมบรรลุอรหันต์ได้ เคยทำความผิดมาถึงขนาดไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเป็นสัตว์นรกก็เคยเป็นกันมาแล้วหมด เคยทำเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำผิดศีลห้าแล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอ ของเธอ เลือดนั้น มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ทุกคนเคยผ่าน วิถีชีวิตแบบนี้มาหมดเลย แล้วทำไมเป็นอรหันต์ได้ มรรคมีองค์แปดแก้ได้ทุกเรื่อง รู้หนทาง เพราะเขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เราและเธอทั้งหลายจึงต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ พระศาสดาเองพวกเราเอง ก็เกิดแก่เจ็บตายมาในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนาน เพราะความที่ไม่รู้อริยสัจสี่นั่นเอง ไม่รู้ทุกข์ว่าอะไรคือทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ไม่รู้เหตุเกิดว่าทุกข์ทั้งหลายมีเหตุเกิด ไม่รู้จักว่าทุกข์ทั้งหลายมีความดับ นะ ไม่รู้จักว่าทุกข์ทั้งหลายนั้นมีปฏิปทาเพื่อเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกองทุกข์ คือมรรคมีองค์แปด เพราะเราไม่รู้สัจจะความจริงสี่อย่างเหล่านี้ สัตว์ทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ และก็จะหาที่จบไม่ได้ นะ ดังนั้นอรหันต์ทั้งหลายก็มาจากปุถุชนทั้งนั้นน่ะ และถ้าลองเป็นปุถุชนก็มีสภาพเดียวกันคือเคยไปนรกกันมาแล้วไปเดรัจฉานกันมาแล้วเปรตวิสัยกันมาแล้วเคยทำความผิดมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน นะ เลือดมากกว่าน้ำในมหาสมุทรนะที่ก็ลากโยมไปตัดคอเนี่ย นะ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อมนุษย์ว่าเกิดยากๆเราก็เกิดมาแล้วไม่ ไม่รู้กี่ครั้งจนนับไม่ถ้วน มหาสมุทรทั้งสี่น้ำมากขนาดไหนโยม น้ำตาเรามากกว่า เลือด ที่ไหลออกจากคอเพราะเธอเคยถูกฆ่าตัดคอ นี่นับแค่สมัยถูกฆ่าตัดคอนะ สมัยเกิดเป็นมนุษย์ที่ทำความผิดแล้วถูกก็นำไปฆ่าตัดคอ ก็ยังมากขนาดนี้ แล้วไอ้ที่ ระหว่างเป็นมนุษย์แล้วเกิดอยู่ในเดรัจฉานนี่ อีกมากมายขนาดไหนอะ ขนาดเนี้ยอืมสังสารวัฏยาวไกลมาก แต่มรรคแปดแก้ได้อริยสัจสี่แก้ได้ นะ นี่เรามีเครื่องมือที่สุดยอดเลย ดังนั้นอย่าให้ชีวิตเรา ล่วงเลยไปเปล่าประโยชน์